สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ ร้าน Benny นะครับ ซึ่งก็คือรถคันนี้นี่เองนะครับนี่ครับ มันชื่อว่าเอ่อเดี๋ยวดูชื่อก่อนนะ The Bushy Spectre Custom นะครับเป็นรถสปอร์ตนะครับ นี่ สวยไหม นี่ผมไปแต่งมาจากร้าน Benny นะครับรถรถร้าน Benny นะครับก็ต้องแต่งที่ร้าน Benny นะครับคือ ผมชอบมากเลยครับวันก่อนผมไปเห็นเจ้ารถรุ่นนี้นะครับใน แอล เอส Car Meet นะครับผมก็เลยซื้อมาแต่งนะครับ ก็ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูมันคือรถคันนี้นี่เองนะ ไหนนะนี่ มันคือรถคันนี้ครับ นี่ คันละห้าแสนเก้านะครับ ค่าอัปเกรดถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสอง สองแสนห้านะครับ แล้วก็ของแต่งนะ นี่อันนี้คือแต่งเต็มเลยนะครับ แต่งเต็ม แต่ว่าไม่ทั้งคันนะครับ บางอย่างก็คงความ ที่เป็นของเดิมไว้นะครับ อย่างพวงมาลัยอย่างงี้ นี่ เดี๋ยวดูภายในนะ ผมแต่งภายในมาด้วย นี่ภายใน เห็นไหมนี่ โห ยังสวยนะครับ รถ ก็คือเป็นรถคลาสสปอร์ต แต่ว่าความสวยนี่แบบ ไม่ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ดูล้อซะก่อนนะครับ ล้อของ Benny นะครับ เนี่ยครับ ความสวยนี่แบบ ผมให้เลย เต็มสิบเลยนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ แต่เรื่องความแรงเรื่องอะไรพวกนี้ก็ มันเป็นแค่รถคลาสสปอร์ตอะเนาะ เออ ขับสวยๆได้อยู่นะครับ นี่ นะ เดี๋ยวเราลองเอาไปขับกัน นี่ แฮ่ จริงๆมันใส่ มันใส่ท่อมาข้างหน้านี้ได้นะ ตรงใกล้ๆซุ้มล้อหน้าเนี่ยนะครับ <laughs> มันเอาท่อออกตรงนั้นได้นะ แต่ว่าผมไม่เอานะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า นี่ อ่า เดี๋ยวเราลองเอาไปขับกัน นี่ โห แค่นี้ก็หล่อแล้วอะ เนี่ยเห็นไหม แค่ขับช้าๆมานี่ก็ อื้อหือ หล่อแล้วนะครับ ซื้อมาแต่งแล้วก็ขับไป meeting นี่แบบว่า หล่ออะ เออ รถ ถึงจะเป็นรถคลาสสปอร์ตก็เถอะนะครับ ดู รอบๆตัวรถนี่แบบ ไม่ธรรมดานะ เอาจริง มันสวยจริงคันนี้นะ ความแรงก็มันก็ไม่เท่าซูเปอร์คาร์อยู่ดีนะ เพราะมันเป็นแค่รถคลาสสปอร์ตนะ อืม เห็นปะ นี่ นะ ดูดิ นี่ รูปทรงรถก็สวย นี่ สวยดีนะครับ ดูฝากระโปรงหน้านี่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ไม่รู้ว่ามันมีให้เปลี่ยนหรือเปล่านะ เพราะว่าอัปเกรดมานะครับ ดู ล้อรถดูรูปทรงรถนี่แบบ มันสวยจริงนะ คือแบบผมชอบอะเห็นแล้วชอบเลย รถคันนี้ก็เลย อ่า ซื้อมาแต่งนะ นี่ เห็นไหมคิดเหมือนผมไหมสวยเนาะเออขาว หมายถึงตัวละครเนี่ย <laughs> ขาว <laughs> นะ รถนี่ก็ ผมว่าสีขาวเนี่ยดูดีแล้วรถคันนี้นะสีขาวนี่ดูดีเลยนะครับอืมไม่รู้ว่าสีอื่นจะดูดีกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าแต่งเป็นสีดำมันจะ อันนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมทำเป็นสีขาวมาแล้ว ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนสีอื่นเหมือนกันอันนี้นะ อืม เนี่ยเดี๋ยวเราลองเอาไปเหินดูมันจะดีหรือเปล่า นะดูรถนี่ ควบคุมง่ายนะรถนี่ นะ เลยจุดเหินละ โอเค ตัวนี้มัน มันจะเหินไอ้นี่ได้ เหินแล้วเป็น ไอ้นั่นแหละ ที่มันถ่ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้เหมือนกันวะเรียกไม่ถูกไม่เรียกดีกว่า <laughs> เนี่ยเหินขึ้นตรงเนี้ย ดูดิ เฮ้ยเหินดี เหินดีอยู่ เห็นไหมรถนี่แบบมีริ้วรอยนิดนึงข้างหน้านี่นะ ก็ถือว่าเป็นรถคลาสสปอร์ตที่สวยนะครับแล้วก็ ขับโอเคเลย นะไปซื้อได้ที่ร้าน Benny นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับ รวมแต่งแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านนิดๆนะรถคันนี้นะ นี่ เนี่ย เนี่ยว่าขับดีด้วย นะเอามาเหินลงตรงปั๊มน้ำมันก่อน เนี่ยว่าขับดีนะ เอาไป meeting นี่หล่อเลยรถคันนี้ โอ้ชน ไม่ทันได้เหิน นี่นี่นี่ เอามาเหินลงตรงปั๊มน้ำมัน <laughs> โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถ custom ร้าน Benny นะ โอเค ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายไปแล้ว